สวัสดีผู้ติดตาม สิบเจ็ด คนนะครับ วันนี้ผมก็
เปล่า
คอนเทนต์แปลกๆครับ วันนี้มาดูเปลี่ยนเป๊ปซี่ถูห้องนะครับ ไปดูครับเนี่ยเนี่ยครับ กับการถูห้องชีวะที่โคตรจะวุ่นวายครับ
ได้ไงวะ
น้ำก็รั่วครับลำบากคุณเปรมเป๊ปซี่อีกนะต้องถอดรองเท้าอีก โอ้โห
ไม่ได้มีอะไรทำงั้นเหรอเอาละเอาละ
โอ้โหรองเท้าวางบนโต๊ะ
เฮ้ยมันสะอาดสะอาดเพิ่งใส่มาเดี๋ยวละเดี๋ยวละ
โอ้สุดยอดครับ การถูถูถูพื้นขั้นสุดยอดครับ
ไม่ไม่มีดูดีอยู่นี่หรอมันมันจะตายเนี่ยอันน้อยจิกจิกน่ารัก
ชมกันครับ น้ำโคตรเยอะเลยครับ
สู้
เพิ่งเคยเห็นนะครับ
เออใครได้เอาชื่อเปล่าเยอะเลยรัก
ส่วนเราก็นั่งกินขนมเหรอนั่งห้างกำลังกายครับ
ละผู้จัดถูกหมดเลยอะ
เออดูแห้งเลย
แล้วเขาแล้วเขาจะได้เห็นกันนี่ก่อน
ไม่ต้องรีบครับ ผมไม่รีบครับ
เดี๋ยวครูพญานาคยังคือทำต่อให้เสร็จเลยสี่ข้อ
บอกว่าที่ไหน ให้ผมมาน้อยอากิน่ารัก
จำแพรวามาจำพยาในห้อง
มายัง นี่นะครับ
อยู่ไม่เหมือนเราทำให้เรา
วิธีถูพื้นยังไง ให้พื้นไม่แห้งนะครับ
เดี๋ยวต้องอย่างนี้นะทุกคนอ่ะ
ถูตั้งแต่เมื่อกี้แล้วครับ ไม่แห้งไม่ยอมแห้งสักที
ฝาก น้ำมันขังเยอะไง
น้ำมันขังแล้วมึงออกมาได้ยังไงวะ
อ่ะไม่ใช่กุญแจ
แต่ก็กินยาตายไอ้ควาย
<laughs> พวกเราสายอินดี้
กูดูพื้นอยู่
ถูถูพื้นไม่แห้งสักทีครับ เข้า เรียนแล้ว
How to ถูพื้นยังไงให้พื้นไม่แห้งอะ
<laughs> เข้าเรียนแล้ว
แต่ก็ยังถูพื้นอยู่
แต่ก็ก็แต่ก็ยังถูพื้นอยู่
ไอ้เหี้ยนึกว่าสดน้ำ
เอากูบอกถูกหมดเลยถูกหมดเลยอ่ะ
อันนี้ถูพื้นหรือว่าเคลือบเงาครับ เงาวิ่งเลยครับ
อย่าเพิ่งกินสิไปเดี๋ยวเขาดูวะ
พอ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 กูหิวแล้ว
เออ
กินขนมกินขนมไป
ไปละว่าเดี๋ยวจับเลย
ไปไม่เดินทั่วห้องละ
เป็นกินขนมเลย
ไป
สำหรับการถูพื้นวันนี้
อย่า
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ นี่ครับผลงาน เงาเลยครับผม
เออเดี๋ยวมันก็แห้งสำหรับรถบัสเนี่ยเออมันแห้ง
เงาเลยครับผม โอ้โห
เที่ยงมาเยอะเอาไว้หน่อย